เอาทางด้านแดงครับ มวยจารพัฒน์ จังหวัดสุรินทร์หงเหินสอทวัชชัยเยี่ยม
นักชกฝ่ายน้ำเงินเดินทางมาจากบ้านสกลตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่คือ ทางด้านของ น้ำขิงสิทธิ์หลวงตาอุ้ย
มวยหลวงตา มวยหลวงตา
มวยอยู่ในสายทีมงานของทนาย
เปิดใจบุญเต็ม แดงมวยมัดปลายยาวครับอยู่ที่ตำบลจารพัฒน์อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ หงเหิน สอทวัชชัยเยี่ยม ส่วนน้ำเงินครับน้ำขิง น้ำขิง น้ำขิง สิทธิ์หลวงตาอุ้ย ซึ่งก็เป็น มวยจากบ้านสกล ตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นนักชกในโครงการต้องกล้ามวยไทยครับ อาจารย์นี่ครับคนนี้กี่ยก
ครับคู่นี้ห้ายกนะครับห้ายกเลยครับตั้งแต่คู่
ก็
ตั้งแต่คู่ไข่หวานนะครับยาวลงมาเลยครับให้ต่อยห้ายกครับ เด่นคุณอินครับเด่นคุณอินลูกเจ้าพ่อเทียงสงครับเชิญเลยครับ นนทชัยสิทธิรุ่งโรจน์มารอแล้วนะครับ
เอ่อรู้สึกว่าน้ำที่ท่าน ศิริศักดิ์รุ่งพัฒนานำมาฝากให้โฆษกเราเนี่ยหวานดีมากครับหวานกลมกล่อมเหลือเกิน อร่อยอร่อยมากครับอร่อยมาก <laughs> โอ้โห นะฮะเป็นของฝากครับที่ยอดเยี่ยมขอบคุณมากครับ
นะฮะ
ขอบคุณท่านรองนายกอบจสุรินทร์ท่านประธานในการจัดงาน ท่านศิริศักดิ์ร่วมพัฒนาครับ
ครับ โอ้มาปีนั้นที่บ้านตะกลางนะ ได้น้ำอ่าแต่เป็นน้ำต้มนะฮะ
<laughs> เป็นน้ำเป็นน้ำที่
อ่าฮะ
ไม่ต้องกลั่นมาก
ครับน้ำต้ม
ครับก็อร่อยดีครับอร่อยดี
ครับทีมงานน้ำขิงครับมีไหมครับ หนึ่งพัน บาทครับหงเหินแจ้งทุนการศึกษาที่ หนึ่งพัน บาท มีไหมครับ อดเมียนครับอดเมียนแปลว่าไม่มีนะครับ
แล้วก็ต่อไปครับหลังจากคนนี้ก็จะเป็นเด่นคุณอิน กับนนท์ไฟ
ครับ
เพชรภูธรเพชรบุรพาเตรียมตัวด้วยครับ เพชรภูธรเพชรบุรพาถ้าพร้อมเบิกนมรับนมได้เลยนะครับ อ้าวบุญช่วยทวีน้ำพิไกรครับประธานเทคนิค เป็นผู้ชี้ขาด คนนี้ห้ายกดูว่าจะต่อยได้ห้ายกไหมเอ่ยยกละสองนาทีครับยกละสองนาที ดูการแต่งตัวของคู่นี้ เออแต่งตัวได้ดี มวยแดงก็ซ้อมอยู่ที่ บ้านหนองดุมหนองเหล็ก มวยบ้านป่ายาวจารพัฒน์หงเหินสอตวัชชัยยิม วันนี้น้ำขิงซึ่งมวยบ้านสกลตะวันตะเกียงกาบเชิง
โอ้เอาเลยครับ เริ่มเริ่มสนุกแล้วครับอย่างนี้นะ
โอ้โหมาดูว่า
น้ำขิงเนี่ย
ขอบคุณไปยังท่านดรประกอบเจริญพรด้วยครับนายกสมาคมมวยไทยอาชีพภาคอีสานประเทศไทย ท่านเป็นสสเขตหนึ่งสุรินทร์ ได้มอบโต๊ะกล้ามวยไทยมาให้ ได้จัดกันที่นี่ ให้พี่น้องชาว กระโพท่าตูมได้ชมโต๊ะกล้ามวยไทยที่ได้จัดกันอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ชกในงานช้างแปรด้วยครับงานช้างแปร ประมาณ เจ็ดแปด วันครับ
โอ้บนเวทีนี้ก็ สวิกันใหญ่นะครับแบบนี้นะ ต่างไม่มีใครยอมใครนะครับ ลักษณะอย่างนี้ใครยอมไม่ได้นะ ใครยอมในเข้าเฟรสนี่เรียบร้อยนะ อ่ะ เดินขยับเข้าไปอีก ครับเป็นผู้มวยหญิง
เออมีเตะมีต่อยมีเข่า มีจับแล้วก็ตีชนแล้วก็ตีโอ้หมุนแล้วก็ตีโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยจับมาก็ตีนี่เอามัดมัด
โอ้
ตีอีกโอ้
โอ้
อาวุธเยอะมากเลยหลากหลายเหลือเกินแดงเนี่ย
โห โดนเยอะครับ
อาวุธเยอะครับ
โดนเยอะแล้วครับแต่ด้านของน้ำขิงนะฮะ
หงเหิน
ผมเหินมาเป็นชุด
โอ้น้ำขิง น้ำขิงเอ๋ยน้ำขิงเอ๋ย
มาเป็นชุดครับ
น้ำขิงเอ๋ยไหวไหมเอ๋ยลูก
มา กรรมการบุญช่วยต้องนับนะครับ
โอ้คงลำบากแล้วแบบนี้ครับ
โอ้จบข่าวแล้วครับ
บุญช่วยมายกโบกมือแล้วอ้าวพี่เลี้ยงรับหน่อยพี่เลี้ยงไปรับหน่อยครับ
จบข่าวครับไม่โต้ ไม่โต้ตาลอยอย่างนี้ก็ต้อง
โอ้ หง
แพ้เทคนิคน็อกเอาท์เลยครับยกแรกเลย
หงเหินหงเหินมาดุเหลือเกิน มาดุเหลือเกิน เอาเลยครับ